ว้าวเดซี่ลูก โอ้ยดูดีมากเลยอย่างนั้น
Please subscribe to my channel, pretty please. กดติดตามให้ช่องหนูได้ไหมคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ Daddy Mommy แล้วก็น้องเดซี่นะคะ ชวนมาเที่ยว Bambini Villa ค่ะ อยู่ตรงสุขุมวิท ยี่สิบหก นะคะ เป็น community mall กันค่ะ ทุกเสาร์อาทิตย์นะคะเขาก็จะมีตารางจัดกิจกรรมให้น้องๆ หนูๆนะคะ คุณพ่อคุณแม่คนไหนไม่รู้จะพาน้องๆไปไหนก็ลองให้น้องๆมาทำกิจกรรมที่นี่กันได้เลยค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ว่าวันนี้เราจะมาเล่นทำกิจกรรมอะไรกันบ้าง
See, look at me, I let you pick one. You can do one activity, okay?
มี อะไรบ้างอ่ะ
เนี่ยมีมากมายเลย
อุ้ยมีมีนี่ด้วยมี
ตุ๊กตาสีกิจกรรม
ทำหมี
อันนี้มีแต่งหน้าขนมปัง แต่งตัวน้องหมีใช่ไหม
แต่งตัวน้องหมีไป ดูไหมคะ
I want to do everything.
So you can only do one.
อ่ะไปดูไปดูไปดู เออ แล้วก็ยืบโยกยืบเออ โยกยืบ
ระหว่างรอน้องเดซี่ตัดสินใจนะคะ ว่าจะทำกิจกรรมอะไรก็มาขี่ม้ากันไปก่อนค่ะ
อ่ะ นั่นแหละ โยกไปอย่างนั้นแหละโยกไปโยกไป โอ้ยเร็วแล้วเร็วแล้วเร็วแล้ว faster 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 โอ้เร็วเชียร์เร็วเชียร์เร็วเชียร์ ให้พี่เขา
กิจกรรมต่อไปนะคะ น้องเดซี่นะคะ ก็จะนำตั๋วที่ Daddy ไปแลกมานะคะ ไปทำการจัดสวนในขวดแก้วกันค่ะ
อันไหนคะอ่า
พี่ยกถุงไปให้หนู
อ่าเดี๋ยวพี่ก็เอามาให้ อ่า นั่งเลย นั่งนี่ก็ได้ลูกนั่งนี่นั่ง
อะไรอ่ะ
เป็นดิน
ดินลูกเป็นดิน ค่อยๆเทนะ
เอาอีกไหมคะเอาอีกไหม
เอาอีกแล้วลูกเอาอีกแล้วอีกแล้วอีก ว้าย อันนั้นเป็นตัวอะไรนะคะไป
เป็นสแฟกนัมมอสค่ะ
อ๋อ
ไม่ยอมอ่อน
อ่า ตกแต่งหน่อย โอ้ย เอามือไหมเอามือไหมเออเอามือใส่ลงไปเลยเออ มือหยิบเลย อ่า อ่าไหนดูซิเหมือนตัวอย่างเขายังนี่ดูเขาลูก อ่าพรมน้ำหน่อยนึงอ่าให้นิ่มๆอ่าใส่เข้าไปเลย
อ่า ลองขีดดูไหมคะให้มันแบนๆเดี๋ยวพี่จะกดให้ ได้ไหมคะ
แรงแรงไม่มี เฮ้ย ไหนมามามีช่วยดีกว่าโอ้ยเดี๋ยวไม่ฉีดเลย
ได้แล้ว
เออได้แล้วได้แล้วได้แล้วยาฮูอ่าพรมน้ำเลย
เย้ โอเค ใส่อีกใส่อีกนิดนึงได้ไหมคะให้เหมือนใช่ให้เหมือนแบบนี้เลยใส่เยอะๆเลยเดี๋ยวพี่กดให้ ระวัง ใช้ใช้ที่คีบไหนลองคีบได้ไหมคะ
เอาอันกลมๆมาเลยนั่นแหละอ๋อ อ๋อ อือหือ
อันนี้อะไรอ่ะ
ไหนหินเอามาทำอะไรลูก
เอาหินก้อนเล็กไหมคะ
อันนั้นใหญ่ไปแล้ว
พี่ใส่ตรงกลางนะฟลามิงโก้
เป็นไงโอเคไหม
ได้เนาะเอ้ยน้องมาช่วย สนุกก็ดี อ่าอุ้ย สวนอะไรมีเป็ดด้วยอ่ะ มีฟลามิงโก้ด้วย
ปกติพวกนี้ถ้าพอปิดฝาไปแล้วไอน้ำมันขึ้นมันมันต้องเปิดฝามาไหมครับ
ใช่ค่ะต้องเปิดไว้แล้วก็พยายามอย่าให้โดนความร้อนค่ะ
อ๋อเพราะว่าความร้อนมันเกิดขึ้นข้าง
เพราะว่า
แช่ตู้เย็นได
ในแล้ว
ใช่เดี๋ยวน้องจะตาย
้ แล้วก็เปิดฝามาโดนแดดได้บ้าง
แล้วต้อง อ๋อแต่ต้องเอาไปตากแดดด้วย
ใช่ค่ะ
บ้าง
เอาอันนี้อ่ะ
นานๆอ่ะพี่ให้อันหนึ่ง
เย้
เย้
มีดอกไม้ ขอบคุณค่ะ โอ้โหสวยเลยเป็น
ใส่หินค่ะตกแต่งหินเร็วแบบนี้
นี่นี่นี่ใส่หินใส่หินเลยอ่า
มันอยู่ได้นานแค่ไหนอะครับ
อัน ไม่แน่ใจอะค่ะเพราะว่าเกิดถ้าเกิดว่าดูแลไม่ดีพอสองสามวันก็ตายแล้วอะ
อ๋อ
อืม
อ่ะแล้วดูแลยังไงอะ
ก็คือต้องพยายามอย่าให้โดนแดดแล้วก็ให้แบบ พยายามมีสเปรย์ไหมคะหรือว่าพรมน้ำทุกเช้าก็ได้ค่ะไม่ต้องบ่อย
อ๋อเปิดฝามาพรมน้ำเอ่อ
ใช่ค่ะเพราะเดี๋ยวราจะขึ้นค่ะใช่
อ่าสวยลูกใส่มาอีกไหมใส่มาอีก
เสร็จแล้ว
เย้ ได้ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปถ่าย หนึ่งสองสาม อ๋อ สวยมาก ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่เขายังเลยขอบคุณค่ะ <laughs> ไหนมามีดูหน่อยมามีดู โอ้ยสวยจังเลย เดี๋ยวไปโชว์ daddy นะคะอ๋อ
I want to do more กิจกรรม
ดูอะไรคะทำอะไรอีกชื่อที่ อ่า ชี้ทำอะไรต่อคะ เห็นหมีเหรอ อ๋อ
Mommy, where's my top? Where's my top of
อยู่ในนี้ไหนไปนั่งเทียบกับหมีสิหนูกับหมีใครไหนแต่ใหญ่กว่ากัน One two three โอเคค่ะ
Who's
นี่ตัวนี้ห้าพันเก้า
โอ้ตัวใหญ่มากเลยสิเท่าไหร่นะคะ ห้าพันเก้าใหญ่มากโอ้บิ๊กเบิ้มเลยโอ้น้ำจับเลย มีหลายไซส์มีหลายราคาด้วย
สีกี่สีมันถึงจะสวย
อันนี้เมื่อกี้เมื่อกี้ไซส์ เอ็กซ์ แอล ลูกใหญ่สุดไซส์ เอ็กซ์ แอล
สี่สี four colors เนี่ยพี่
อันนี้เอาไซส์อะไรมาจ๊ะ
four อันนี้ใส่นี้
ไซส์อะไรคะ ไซส์ S ไซส์ S นะไซส์ S
four color one more no you only pick the same shape darling
อ๋อ เลือกสีเอาเลือกเลือก สีเหรอ สีม่วงเอาสีม่วงให้มิมีหน่อยนะมามีอยากได้สีม่วงอ่ะม่วงอ่อน
blue
please
Sorry, sorry.
sorry please
อ่า
เอาม่วงนะเปลี่ยน
อาแทนอันไหนอ่ะต้องเอาออกอันหนึ่งเห็นไหม
เอามีเอาได้กี่สีอ่ะ
สี่สีพี่เขาแนะนำสี่สีไม่งั้นมันจะเยอะไป
เอาแดงออกได้ไหม เอาแดงออกได้ไหม เอาเป็นม่วง
ได้
โอ้ขอบคุณค่ะ
ระหว่างรอน้องหมีที่จะระบายนะคะ น้องเดซี่ก็เต้นเลยค่ะ จัดไป
มามามา ลมเย็นดีเนาะฉันอยากจะหลับจังเลย หมามีง่วงแล้วเนี่ยหมามีอยากได้กาแฟแล้ว อ๋อ
ลองทาก่อน very good
วิมัน ไหลมันไหล
good now around the arms like that
อามด้วยเหรอ เอาสีเดียวก่อน เหรอ
uh no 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 you can change the color if you want
อะไรก็ได้เหรอ
เออ not not on the surface here like on on the in the corners you see around the corners okay
อ๋อเหรอ
มีอะไรเรียกหนูได้นะคะ
อ๋อขอบคุณมากอ่ะ
ได้ครับขอบคุณครับ
มามามีช่วยเอาสีม่วงนะ ได้ไหม
No water.
ไม่ใช่พี่เขาให้ทาตรงขอบขอบนี่ก่อนเออ
เอา เอาเหรอเอาเอาขอโทษเอาเหรอเอา
อ๋อทาได้หมดเลยเหรอครับโอเค
เป็นการลงรองพื้น
อ๋อ
อ๋อ
สุดท้ายแล้วเราก็เทอยู่
อ๋อ
อ๋อเทโอเค
อ๋อเท
แล้วอย่างนี้ที่เทไปสีมันจะทับหรือเปล่าครับหรือว่าอ๋อไม่ได้ทับโอเค
Wait.
ใช่ขาเดี๋ยวพอตรงข้างล่างขา
อ่า นี่คือเขาทาเพื่อแบบว่าตรงจุดตำแหน่งที่แบบพอราดแล้วจะ อาจจะไม่โดนสี
อาจจะไม่ค่อยโดนเออ
อ่าเราต้องทาเขาไปก่อนทาฐานไปก่อนลูก มีสีชมพู สีส้ม สีสีเขียว แล้วก็อันนี้สีอะไรอ่ะ
Ooh, I like this tower.
สีเทาอันนั้นเอาไว้เอาไว้เอาไว้เดี๋ยวเขาละเลงให้ทีหลังแล้วมั้ง
อ๋อเหรอ ใช่เหรอลูก เดี๋ยว อันนี้อะไรเหรอคะ
อ๋ออันนี้น้องแถมเป็นสี silver ให้
อ๋อเป็นสี silver โอ้ขอบคุณค่ะ
ใช่สี silver จะแบบว่าเงานิดนึงใช่ช่วยสมมติสีม่วงสีม่วงอาจจะผสมกันแล้วน้องจะเงาขึ้น
อ๋อ อ๋อ
ใช่
และเคลือบนี่คือต้องละทำสีเสร็จก่อนใช่ไหมเขาเราให้เคลือบใช่ไหมโอเค
ใช่เลย
Keep this one for later
อ่าต่อไปผสมสีอ่ะผสม
later
ส
I'm a green.
ี เขาบอกให้เป็นชั้น
Gentle. Not not all of it, okay?
ๆ เออ
A bit more. All right, a bit more. All right, now next color.
สีเขียวไหม สีส้มดีกว่า สีส้ม อ่า
ไม่มีอะไร More, more, a bit more. That's enough. All right.
ราดเลยไหม
Now green.
ต้องกินด้วยเหรอ อ๋ อ
Oh, enough, enough.
อืม
<laughs> Okay, now let's pour at the back.
เอาด้านหลังก่อนด้านหลัง
Pour the back first, okay? From the top, from the top.
เฮ้ยด้านหลังเออด้านหลัง อ้า
Color.
อู้ ดูดีอยู่นะลูก
I'm going to paint the hat again.
ได้ หมดนะ
Because it's already covered.
เอาม่วงเยอะๆได้ไหมมันมีชอบม่วงกับชมพู อุ้ยสีสวยมากเดซี่ โอ
I like the color.
้ เอาม่วงอีกอ่ะ เอาม่วงอีก
อืม โอเค
อ่า
เราจะมาเทกันแล้ว คนสวยต้องเทนะคะใช่วิธีการเทเดี๋ยวขออนุญาตจับมือน้องนะ
<laughs>
ได้ค่ะ
ใช่เราเทซ้ายขวาแบบนี้
ว้าว เดซี่ลูก
Wow, amazing.
โอ้ยดูดีมากเลย
อืม โอเคงั้นหนูลองเท
<laughs>
จ๋า ลูก จ๋า
Over here too, over here too.
อุ้ยสวย เลยเดซี่
Left and right. Right.
อ่ะ
Pour.
เอา
Pour it.
เอาเป็นลายลายอย่างนี้ได้ไหมคะ ได้ได้อย่างนี้ก็ได้ลูกอย่างเงี้ยอาจารย์ ลูกขาทำอะไรคะลูก โอเคค่ะ ได้ค่ะ
Yeah, that's okay here. ตรงนี้ต้อง
เออ
Pink belly.
อุ้ยมี Pinkberry ด้วย Daddy ทำ Pinkberry <laughs> เดี๋ยวลูกค่ะ ทำไปอย่างนั้น
You have to mix the color first.
เจ๊สิมันก็เป็นเทาหมดแล้วสิลูก น่ารัก
อ่าโอเคอ่ะจัดไป
อ่ะด้านหลังอ่ะด้านหลังมันเป็นยังไงอยู่แล้ว โอ้ด้านหลังมันก็ไหลไปรวมกันด้านหลัง
สวยเลยจมูกเป็นสีชมพูเหมือนเสื้อของเรา
ใช่
จมูก
อาจจะหมดก็คราวนี้เลย <laughs> Hold on, hold on. Are you sure? Are you sure, darling?
Mama.
Alright, no more. Where you?
นะ เออ เออ ฮัลโหลเยี่ยมเลย
นี่เราก็ใส่
แล้วหนึ่งสองสาม เย้ โอ้โห เลิศค่ะ สวยมากค่ะลูก เย้หันมาหน่อยถ่ายรูปอีกทีนึงวันเชิญเช อ่า
Close your eyes. The, the rabbit is here, Daisy. Ta-da! Wow, isn't it beautiful? Wow.
ว้าวเขา มีบริการส่งนะคะ ส่งไปรษณีย์ให้นะคะ นี่โอ้โหออกมา เป็นของขวัญ
And she actually put it in the box for you.
สวยมาก
And she gives you this too, a keychain.
อุ้ย keychain เหรอ น่ารักจังเลย เย
You can paint this tiny bear, okay?
้
Ta-da!
ว้าว ขอดูใกล้ๆหน่อยอู้อัน Bearcave นะคะเขามาเปิดบูธทำกิจกรรมที่ Bambini Villa สุขุมวิท ยี่สิบหก นะคะ ถ้าใครสนใจอยากจะไป paint กระปุกออมสินนะคะ น้องกระต่ายน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ก็ติดต่อได้ที่ช่องทางนี้เลยนะคะ หรือว่าจะไปเจอกับ Bearcave ที่ Bambini Villa ก็ได้ค่ะ ยังไงก็เช็คตารางกิจกรรมเขาอีกทีนะคะ Daddy เขาห่อมาเป็นของขวัญสวยมาก
Yay. So
So if you want to have this, you have to tell over there with the store and subscribe and like in the video, okay?
Bye bye.
Please subscribe to my channel, pretty please. กดติดตามให้สอนหนูได้ไหมคะขอบคุณค่ะ.